ว่า หว่านแหพี่น้องเอ้ย บาดเดียวได้บักหลายมันหนึ่งที่ 10 กว่าโตพุ้นเนาะ โอ้ มีแต่ปลาปากโตใหญ่ นี่ก็พวกบ่าวคำแสง บ่าวโย แล้วก็
สบายดีเด้อ
น้องรัด น้องน้อยเนาะ น้องรัดสาวน้อย เพิ่นมาแวะเล่นน้ำเนาะ
เห็นบรรยากาศมันคักเลย มาแวะเบิ่ง
ส่วนว่าพวกทีมงานไปใส่เบ็ดกบเนาะ
ไปเบิด เบิดเลย
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ ตอนนี้สิย้ายไก่เมือนาเนาะพี่น้องเนาะ ทีแรกมันก็อยู่นาหั้นแหละพี่น้อง ไก่จูนี่เนาะ แต่ว่าข้อยจับมาเลี้ยงหัวอาหารอยู่เล้าเนาะ เป็นไก่ผู้ 12 โตเนาะพี่น้อง เพราะว่าสิเลี้ยงหัวอาหารให้มันใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ เพราะมันเป็นไก่ตีเนาะพี่น้อง ก็เลยว่าสิขุนหัวอาหารให้มันใหญ่ไวๆ แต่ว่าเอามาขุนหัวอาหารนี่ก็ มันก็ใหญ่อยู่เนาะพี่น้อง แต่ว่ามันเบาหลายพี่น้องเอ้ย มันเบาหลาย มันบ่ได้เขี่ยขี้ดินบ่ มันบ่ได้กินหญ้ากินยุงบ่เนาะ ก็เลยว่าสิกลับเอาไปเลี้ยงอยู่นา ไปปล่อยอยู่นาคือเก่าเนาะพี่น้อง เพราะว่าอยู่นามันก็เข้า มันเริ่มถอก มันเริ่มมาดมาแล้วนะ มันคือสิเขี่ยเข้าบ่ได้ เลยสิเอาไปปล่อยอยู่นา 12 ผู้เนาะพี่น้อง สิขุนไว้ เดี๋ยวสิเอาใส่รถไถเมือ เดี๋ยวสิจับเพิ่นก่อนพี่น้อง จับมาได้เท่าใดสองโตนะพี่น้อง ขาวกว่าไก่ ไก่ตีแล้วนี่พี่น้อง ใครสนใจถามได้เนาะพี่น้อง คือเลี้ยงขายพี่น้องเอ้ย
โดย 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 มาพี้ มาพี้ มาพี้
เอามาปล่อยอยู่นะเจ้า เอ๊ะ สบายดีป้าลุงพ่อเด้อ โอ้ เขาบ่ได้เข้ากล้องพ่อเฮิงนะ โอ้ สบายดีป้าลุง วันนี้จะไปโรงเรียนเนาะ เดี๋ยวไปบ่โรงเรียน ฮะ ตื่นแต่เนาะพี่น้องเอ้ย ไส สบายดีป้าลุงไง อีหล่าไปโรงเรียนบ่ สาวไส บอกพ่อหน่อยติ จะซื้อขนมอีหยังเนี่ย หืม ซื้อขนมอีหยังเนี่ย เบิ่งพ่อไปจับไก่ก่อนเด้อ พ่อไปจับไก่มาไว้นี่ก่อนเด้อ ไว้รถเด้อ นี่ลงมาครบเลยเนาะพี่น้อง 12 ผู้ ไก่ก็น่า 4 เดือนเนาะพี่น้อง 4 เดือนปลาย 5 เดือนประมาณนี้แหละ ตัวผู้เบิดเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเอาไก่น้อยออกเมือปล่อยนาอีกสัก ສົມລ້ຽງຫົວອາຫານຢູ່ນີ້ ເອົາໃສ່ລະ ໃສ່ລະເຮີ້ຍ ເມືອບັດ ລົງມາແມ່ດາ ລົງບໍ່ໄດ້ບໍ່? ຮະ?
ລົງບໍ່ໄດ້
ລົງບໍ່ໄດ້ເດ້ ແຕ່ວ່າລົງບໍ່ໄດ້
ລົງບໍ່ໄດ້.
ນີ້ໄກ່ນ້ອຍຈຸນີ້ ເອົາມາປ່ອຍຢູ່ນະ ມັນຫາກິນເອງອະ ຊິຫາກິນເປັນຢູ່ບໍ່? ຈັກໂຕ ປະມານ 10 ປາຍ 20 ນີ້ເນາະ ເຫຼືອລອດຕາຍ. ຈັບ ໂອ້ ບໍ່ໄດ້ ເອົາໄກ່ນ້ອຍກ່ອນເດີ ເອົາໄກ່ນ້ອຍໃສ່ກະສອບໄປປ່ອຍນາເນາະ. ຮະ? ໄປນຳຕິ? ໂອ້ ບໍ່ໄປດອກ ພໍໄປຄາວດຽວ.
ໃສ່ເກີບໃໝ່ອີກນຳ. ສະບາຍດີແດ່ ສະບາຍດີປ້າລຸງແດ່ ສະບາຍດີປ້າລຸງແດ່.
ສອງ ສີ່ ຫົກ ເຈັດ ແປດ ເກົ້າ ເກົ້າໂຕ.
10 ເອີ້ນແມ່ວ່າຈັ່ງໃດ? ຕອນກິນເຂົ້າຄືວ່າ ມາມີ ມາມີຢູ່ ບອກເປັນແໜດອນິງເນາະ.
ສອງ
ພໍ່ເອົາໄກ່ນ້ອຍໄປປ່ອຍນາ ໄກ່ໃຫຍ່ກໍຢູ່ລົດໄຖຢູ່ພຸ້ນ ເອົາບໍ່ ເອົາໃສ່ຄອກໄວ້ ຄອກຟ້າ ຄອກສີຟ້າຫະ.
ໄປ 14 ໂຕຊະ ປາມັນນີ້ນະ ມັນຍັງນ້ອຍຫຼາຍໂຕນີ້ ຈ່ອງ
ໆ ຈ່ອງໆ ແຫຼະວ່າພໍ່.
ເອົາໄປ 14 ໂຕ
ເອົາໄປ 14 ໂຕ.
ອອກມາລະ ອອກມາ
ອອກມາເລີຍ ຢ້ານຂີ້ໄກ່ໂປເລີຍ.
ໄປ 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 ອອກ ດິງ ອອກເດີດິງ.
ໄດ້ ບໍ່ຂຶ້ນໄປນະ ເຈົ້ານ້ອຍ ນ້ອງກໍຢາກຂຶ້ນໄປນຳເຈົ້າລະ. ຫຼ້າເອີຍ ມາພີ້ ຫຼ້າ ຫຼ້າ ຫຼ້າ.
ເອົາຂຶ້ນດອກ ລູກພໍ່ຊິເມືອນາແລ້ວ. ໄປ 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 ໄປ.
ເອົາມັນລົງບ່ອນນີ້ ໃຫ້ຄ່ອຍຈັບມັນທັງຄືນ ຍໍໆຂຶ້ນໜ້ອຍໜຶ່ງ. ໄປອີກ ມັນຈະຊິເຂົ້າໄດ້ ບໍ່ອອກດອກ.
ຢູ່ໄຫນ ຢູ່ໄຫນ ເພິ່ງມາຈັບກ້ອງໃຫ້ດອນອັນນີ້.
ເບິ່ງແຕ່ ກູຊິເອົາຂັງໄວ້ກ່ອນ. 12 ຜູ້ ຂາຍໄດ້ຫຼາຍ ຫຼາຍແສນເຕີບເວ້ຍ. ໂອ້ ຂອງແທ້.
ເສຍໄປຂາຍບໍ່ນີ້?
ບໍ່ ຊິລ້ຽງໄວ້ຂາຍ.
ໄກ່ຂອງໂຄກໜອງນາບໍ່ນີ້?
ມັນໃສ່ສຸມບໍ່? ພໍດີງາມໄກ່ເນາະ ໄກ່ບ່າວນີ້.
ໄກ່ 4 ເດືອນ.
4 ເດືອນບໍ່ນີ້?
4 ເດືອນປາຍ. ມັນຂັງຢູ່ວະ ມັນແບບເບົາຫຼາຍ ຂັງຢູ່ລະ.
ຈະໜ້ອຍກ່ຽວເຂົ້າ ຈະໜ້ອຍນີ້ ໂອ້ ໄກ່ຕຸ້ຍໆແລ້ວນີ້.
ປ່ອຍໃຫ້ມັນກິນຫຍ້າ.
ກິນຫຍ້າກິນຂີ້ເດືອນໄດ້ແລ້ວ ຝົນຕົກ.
ມັນຊິເບິດບໍ່? ໃສ່ກັນໄດ້ກັບຊຸມນີ້.
ຈັກໂຕວະນີ້? 10 ບໍ່?
12.
ແມ່ດຽວເລີຍບໍ່ນີ້?
ບໍ່.
ຫຼືວ່າແມ່ດຽວໄດ້ 12 ໂຕນີ້ ໂທ້.
ສົມກັນ.
ໂອ້ ໂຕປານນະງາມເລີຍ. ຮະ? ໂຕປານນະ. ເອີ້ນວ່າປານຕົວນັ້ນງາມໆ. ເອີ.
ຄົນກຳລັງປຸງເນາະ ໃຫຍ່ຂະໜາດນັ້ນນີ້ ຂະໜາດຜູ້ຍັງບໍ່ໃຫຍ່.
ສູງຂະໜາດໃດນີ້ ຈັກໜ້ອຍ.
ໂອເຄ ພໍລະ ນີ້ມາປະຊຸມຢູ່.
ພໍໃສ່ກະສຸນເດີ.
ວ່າດອກນະ. ໃສ່ກັນເອງເລີຍ. ໄປຕົວໜຶ່ງ. ໂອ້ ມັນກໍໜັກເຕີບຢູ່ເດ້.
12 ໂຕພຸ້ນນະ.
ປ່ອຍມັນກິນຫຍ້າຢູ່ເນາະ.
เกือมันอยู่ 2-3 มื้อก่อนจั่งปล่อยให้มันลื่น เจิญไปเลยได้ไก่บางเทื่อ โอ้ สบายตัวนี้ มีโตงามไก่ดอนทุกคนเลย
ว่า มันออกอยู่นะ อยู่นะ ปล่อยมัน
เอาไปเลย เดี๋ยวจะไปตัวนี้ ตัวนี้บ่
นี่ สองตัว มากินหญ้า กินหญ้า ไปกัน จับนะ
พู้น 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 กินหญ้า ตายผู้นั่นนี่ได้เงินนี่
ใช่ยังมัน
มันคือหัวเนาะ ใช่ มันโง่ใส่มันจะตี
จองได้ตัวนี้
ว่าเขาต้องให้กูตีกัน
กระจายข้างเข้าเลยนะ
มันก็คือกันกับบ้านนี้ ไม่ใช่กับร้านกลางแหละ
มีตัวงามเลย งามเลย ไก่งาม
มันใหญ่ขึ้นงามนะ ซุ่มนี่ซุ่มน้อยเนาะ
โอ้ คือจ่อย
เออ หมอนี่อยากจ่อย จะเป็นจั่งใด
เออ
มันพอจองไอ้ตัวหนึ่งเนาะ ส่วนสองโต โตใหญ่ตัวนี้เนาะ มีสองโตขายเลยเนาะ ขายเลยตัวนี้นะ ฮะ
มีอยู่บ่หน้าเฮือนที่เขาบ่ได้เฮ็ดแล้ว ไปเฮ็ดเอา
โอ้ มีอีหรอก
ไปเฮ็ดเอาได้เลย
เอ๊ะ ก็แม่นเนาะ
ແບ່ງເຂົ້າເອົາ. ເອີ.
ໂອ້ ວ່າມັນຢາກຫຼິ້ນດິນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ວ່າລົງມາຈາກເລົ້າແລ້ວມັນເກືອກດິນເດ້ເນາະ. ໂອ້ ທຳມະຊາດຂອງໄກ່ນີ້ມັກຫຼິ້ນດິນເນາະ ແລ້ວກໍກິນຫຍ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຮົາປ່ອຍຢູ່ນາ ມັນຄືຊິສັດໄວ້ ເກືອຫົວອາຫານນຳເນາະ ບັດນີ້ເນາະ. ດິນ ຕົວນີ້ໄກ່ນ້ອຍ. ແຊະ ແຊະ ຫວ່ານແຫພີ່ນ້ອງເອີຍ ບາດດຽວໄດ້ບັກຫຼາຍມັນໜຶ່ງ ທີ່ 10 ກວ່າໂຕພຸ້ນເນາະ. ໂອ້ ມີແຕ່ປາປາກໂຕໃຫຍ່ ແຕ່ເທື່ອຫວ່ານບໍ່ໄດ້ນະ ນີ້ ແຕ່ເທື່ອຫວ່ານບໍ່ໄດ້. ນີ້ກະພວກບ່າວຄຳແສງ ບ່າວໂຢ ແລ້ວກະ
ສະບາຍດີເດີ
ນ້ອງລັດ ນ້ອງນ້ອຍເນາະ ນ້ອງລັດສາວນ້ອຍ ເພິ່ນມາແວ່ຫຼິ້ນນຳເນາະ.
ເຫັນບັນຍາກາດມັນຄັກເລີຍມາແວ່ເບິ່ງ.
ສ່ວນວ່າພວກທີມງານໄປໃສ່ເບັດກົບເນາະ.
ໄປເບິດ ເບິດເລີຍ. ມາຂອງຢານີ້ຈົນວຸ່ນໆ
ໄປໃສ່ເບັດກົບ ເພິ່ນມາແວ່ກິນເຂົ້າແລງຢູ່ນີ້ ແລ້ວກໍຈັ່ງເມືອເນາະພີ່ນ້ອງ. ບ່າວດອນກໍເລີຍຫວ່ານແຫ ເອົາປາໃຫ້ກິນເນາະ. ເຮັດກິນຢູ່ໃດໝູ່ເຈົ້າ? ດຽວຂ້ອຍຊິເຂົ້າເມືອແລ້ວ.
ເມືອບ້ານບໍ່?
ເຮັດກິນໂລດຕາມສະບາຍ.
ບໍ່ໄດ້ອອກມາບໍ່?
ບາງເທື່ອກໍຊິອອກມາ ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ນອນນະ ບໍ່ໄດ້ນອນນຳເຂົາ ພວກມີແຕ່
ແຕ່ເຂົາເຈົ້າເຕັມ.
ເອີ ມອບໃຫ້ບ່າວເຜິ້ງກັບບ່າວສີ.
ເຫັນເຈົ້າເອົາລົງ ອັນຍາມເຊົ້າຈະອອກມາ.
ເອີ ອ່ະ ແລ້ວຊິເມືອກ່ອນບັດນີ້. ມາຮອດເຮືອນເນາະພີ່ນ້ອງ ມາຮອດເຮືອນແບບວ່າໄຟດັບພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຢູ່ໆ ຝົນບໍ່ຕົກ ຟ້າບໍ່ຮ້ອງ ໄຟກໍດັບ ມັນຈັກຫຼາຍ. ເຮີ້ຍ ເອີ ໄຟດັບ ມາສະບາຍດີປ້າລຸງນະ.
ສະບາຍດີປ້າລຸງ. ປ້າດິງດິງໄປໃສ່ບາດໂຕນາ.
ອີຫຍັງເວົ້າອີກ?
ມັນບອກວ່າ ສະບາຍດີ ແມ່ນີ້ດິງດິງຊິໄປໃສ່ບາດຕູນາ.
ໄປໃສ່ບາດນະ ແຕ່ໄປໂຮງຮຽນບໍ່ມື້ນີ້?
ສະບາຍດີປ້າລຸງ ນີ້ໄຟດັບໂຕ.
ເອີ ໄຟດັບບໍ່? ໄຟດັບບໍ່? ເອີ
ຊຸດນັກຮຽນດິງດິງໃສ່ໄປໂຮງຮຽນ.
ຢ້ານແມວໂປ້ງ. ເອົາ ບາຍບາຍປ້າລຸງແດ່ ບາຍບາຍປ້າລຸງແດ່.
ບາຍບາຍ.
ບາຍບາຍປ້າລຸງ.
ບາຍບາຍ ປ້າລຸງເດີ.